ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่าเอิฟเอิฟมาแล้วเว้ย Patch 7.16 มาพร้อมกับธีม skin arcade อย่าง Battle Boss 6 Battle Boss Brand Battle Boss Malzahar และ Pentakill Kayle ที่ลงมาจากไหนก็ไม่รู้ แถมด้วย Lancer Zero Hecarim ที่ต้อง craft เอามานะ เอาละไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ เคทลีนหลังจากที่ขาย skin ไปดูเหมือนว่ายัง nerf ไม่พอ skill Piltover Peacemaker จะทำ damage ได้เบาลง skill Yordle Snack Trap โบนัส damage โดยรวมเบาลง nerf มันเข้าไป Fiora passive จะได้รับโบนัสความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ก็อย่างว่านะ มันมีผลมากเกินไปทำให้ Fiora หายไปจาก meta กันเลยทีเดียว Maokai skill Sapling Torch damage ต้นเกมจะเบาลงแต่ท้ายเกมยังคงแรงเท่าเดิมนะ Sion skill Soul Furnace จะได้รับโบนัสพลังชีวิตจาก unit ขนาดเล็กเพิ่มขึ้นและ Ultimate อย่าง Unstoppable Onslaught จะสร้างความเสียหายสูงสุดในทุกๆเลเวลมากสุดถึง 1,200 เลยนะ Vi skill Assault and Battery มี cooldown ลดลงในทุกๆเลเวลแจ่มไปดิ Cassiopeia mana พื้นฐานลดลงแต่ mana ต่อเลเวลเพิ่มขึ้นแทนและ skill Twin Fang จะทำ damage ได้น้อยลง โดนหนักเลยแฮะ แม่งูคอกิพลังโจมตีพื้นฐานลดลงนิดนึงจาก 58 เหลือเพียง 55 Fizz skill Playful Trickster มี cooldown ที่ลดลงในช่วงเลเวลแรกๆ เพื่อให้หนีง่ายขึ้น Galio skill Hero Entrance cooldown เพิ่มขึ้นแถมจะลดความเสียหายให้เพื่อนร่วมทีมได้น้อยลงไปอีกก็นะ skill มันดูใช้ง่ายไปหน่อยสำหรับการไปช่วยเพื่อน เลบรอง skill Shatter Orb จะสร้างความเสียหายให้ minion ได้น้อยลงจาก 80% เหลือเพียง 60%แทนโอเรนา skill Command Dissonance จะสร้างความเสียหายได้น้อยลงและ skill Command Protect จะได้รับโล่น้อยลงเช่นกัน หนักเลยทีนี้ซินดราดูเหมือนมันจะ burst ง่ายไปหน่อยจึงปรับ skill Dark Sphere ให้มีอัตราส่วนลดลงและ skill Scatter the Weak อัตราส่วนมากขึ้นแทนทาริยา skill Threaded Volley ใช้ mana มากขึ้นก็ดูสมเหตุสมผลดีนะสแปมรัวซะขนาดนั้นไอเทม Ancient Coin Line เหรียญ mana จะได้รับ mana น้อยลงจาก 15%เป็น 10%ของ mana ที่หายไปแทนไอเทมป่าอย่าง Cinderhulk จะแพงขึ้นมานิดนึงเพื่อให้สมดุลกับไอเทมป่าอื่นๆ ส่วน Rotating Game Mode อาทิตย์นี้เป็นโหมด All Random Ultra Rapid Fire มาสักทีไปรัวคีย์บอร์ดกันเถอะ ส่วน patch หน้าดูเหมือนจะเป็นโหมดใหม่นะ เราดูกันว่าจะออกมารูปแบบไหน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch 7.16 เป็น patch ที่เน้นหนักไปทาง mid lane ซะส่วนใหญ่แถมปรับสมดุลไอเทมอีกนิดๆหน่อยๆ ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือต่างจะเต็มก็อยู่ที่ใต้ description เลย สุดท้ายถ้าชอบผลงานก็อย่าลืม subscribe และแชร์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ